เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับเนี่ยผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆพื้นที่กว้างๆนะผู้ชมเล็กสีเล็กอยู่นะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวครับบนพื้นที่กว้างขวางถึง108ตารางวาครับ108ตารางวา ทำเลดีมากใกล้บายพาสใกล้ตลาดใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกครับใกล้เซ็นทรัลด้วย พื้นที่เยอะบ้านก็สวยพร้อมอยู่มี3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกใหญ่ๆครับ1ห้องทานอาหาร1ห้องครัวและ1โรงจอดรถโรงจอดรถจอดได้หลายคันเลยครับจอดรถได้ 3-4 คันเลยทีเดียวพื้นที่หน้าบ้านกว้างมากเป็นลานกว้างครับจอดตรงลานนี้ก็ได้อีก 5-6 คันครับทำสนามหญ้าสวนหย่อมปลูกต้นไม้ได้สบาย พื้นที่เหลือเยอะพื้นที่เยอะก็ได้เปรียบและยังใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกด้วยนะครับ สวยๆคุ้มๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหน้าหมู่บ้านมีเซเว่นบิ๊กซีซีเจด้วยนะครับใกล้ห้างเซ็นทรัลใกล้โรงพยาบาลใกล้ราชภัฏ แปลงนี้ใกล้กับบายพาสตัดใหม่จอหอนะครับจอหอโคราชอยู่บ้านโพท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูฐานที่จริงกันได้นะครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ